ด้วยครับผมนะแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE แล้วกันนะครับผมนะฮะอ่ะวันนี้นะครับอยู่กันว่างๆนะครับ เราก็มาสุยกันเลยดีกว่านะครับนะ กับการเล่นกีตาร์แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผม <coughs> เบา gain ก่อนนะ นะครับ <coughs> อันนี้อยู่ในคีย์ C นะครับ เราก็ค่อยๆฝึกไปนะครับสำหรับน้องๆหรือพี่ๆนะครับ มือใหม่ๆกันนะครับ ผมที่กำลังหัดไล่สเกลอยู่ นะครับ ก็ลองเอาวิธีผมไปใช้ดูนะครับ เรียนรู้ในตารางโน้ตก่อนนะมันจะมีตารางโน้ตใน Google อยู่นะครับ ว่าโน้ตนี้ F นะครับสาย 1 G A นะครับ B C D E F G A อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองไล่ดูนะครับนะไล่เพื่ออะไรนะครับมันเพื่อเวลาเรา improvise อะไรเงี้ยเราจะได้รู้ตำแหน่งของโน้ต นะครับตำแหน่งของโน้ตในคีย์นั้นๆ สมมติคีย์ E เอ้ยคีย์ C อย่างเงี้ยนะครับมีโน้ตอะไรบ้างนะครับ C D E F G A B แล้วก็ C เห็นไหมครับเราจะได้รู้นะครับตำแหน่งของตัวโน้ตนะครับในการ improvise เห็นไหมเรารู้ เห็นครับเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยนะครับประโยชน์ของมันคือเวลาเราเล่นเราจะไม่เพี้ยนหรือว่าไม่พะวงว่าเอ๊ะเฮ้ยใช่ป่าวะ อ้าวเพี้ยนไปแล้วเห็นไหมถ้าอย่างนี้เพี้ยนแล้วเห็นไหมนี่ครับฝึกความแม่นยำด้วยนะครับคุณจะได้ความแม่นยำได้การจำว่าตำแหน่งของโน้ตนี้เสียงนี้นะครับมันอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูตัวอย่างนะสมมุติว่าคุณ improvise เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า มันจะเพี้ยนหรือเปล่านะครับนะเล่นแบบว่ารวดเร็วเลย เห็นไหมครับไล่ทั่วคอเลยเห็นไหมครับนี่นะครับนี่คือประโยชน์ของการฝึกนะครับในการจำตัวโน้ตนะครับในการจำตำแหน่งนะครับโน้ตในโน้ตของคีย์อะไรประมาณนี้นะครับอย่างสมมติคีย์อื่นบ้างล่ะสมมติเราเลื่อนมา1คีย์นะครับเป็นคีย์ D บ้าง โน้ตในคีย์ D มีโน้ตอะไรเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ D E นะครับ F sharp G A นะครับแล้วก็ B แล้วก็ C sharp แล้วก็ D เห็นไหมครับเวลาเราไล่เนี่ยนะครับก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ เห็นไหมครับคุณจะได้ประโยชน์ มากๆเลยนะครับในการเล่นกีตาร์ของคุณในแต่ละวันบางทีเนี่ยครับมันถึงช่วงเพลงเนี่ยไม่ต้อง improvise ก็ได้เอาแบบเล่นตามเพลงก็ได้นะครับอย่างเช่นสมมติใจนักเลงง่ายๆเลยใจนักเลงนะครับประโยชน์ของมันเลยนะครับสมมติเนี่ยใจนักเลงอยู่ในคีย์ D สมมตินะอยู่ในคีย์ D อย่างเงี้ยคุณสามารถจะเล่นได้เลย เห็นไหมครับคุณสามารถจะเล่นได้โดยที่ ไม่มีเพี้ยนเลยเห็นไหมครับเพราะว่าเราฝึกมาอย่างดีเราฝึกการจำโน้ตในสเกลอย่างดีแล้วอย่างแม่นแล้วเนี่ยนะครับคุณจะรู้ได้ทันทีว่าอ๋อ ในบทเพลงมันก็คืออยู่ในโน้ตในสเกลนั้นๆเองเห็นไหมครับเนี่ยนะครับนี่คือมันเป็นประโยชน์ต่อเนื่องกับการแกะเพลงเลยด้วยนะครับอย่างบางทีคุณแค่รู้คีย์ ก็สามารถเล่นได้เลยอะไรประมาณนี้สมมติยาม F sharp minor ใช่ไหมครับ เอ้ยอันนี้เป็นคนตัวดำนี่หว่ายาม หรือ ประมาณนี้แหละนะเอาคนตัวดำคนตัวดำง่ายๆเลยนะผมลืมยามผมลืมนะ นะครับเอาคนตัวดำ เห็นไหมประมาณนี้เห็นไหมมันจะฝึกความแม่นยำของตัวโน้ตเราทำให้เราจะได้รู้ว่าอ๋อโน้ตนี้มันอยู่ในคีย์นี้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่อะไรครับนี่คือประโยชน์นะครับนะอยู่ว่างๆอย่าให้ปล่อยให้เวลามันแบบว่าผ่านไปนะครับจงเรียนรู้นะครับสิ่งไหนที่ไม่มั่นใจเรียนรู้ให้มั่นใจนะครับเพื่ออะไรเพื่ออัปเกรดตัวเองนะบางคนบอกว่าเฮ้ยเล่นมานานทำไมค่าตัวยังเท่านี้อยู่เลย นะเล่นมานานทำไมค่าตัวไม่เพิ่มบางทีเพราะว่าอะไรบางทีเนี่ยบางทีเราลืมย้อนมองตัวเองไง นะลืมว่าเอ้ยเราทำได้เหมือนอย่างมืออาชีพหรือยังถูกไหม เราสามารถจะ เล่น improvise ได้หรือว่าไม่ต้อง improvise หรอกคือแกะเพลงได้เหมือนหรือยังหรือว่าแบบดีมีช่องทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันประกอบกันหลายๆอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของมือกีตาร์ระดับโลกหรือมือกีตาร์ที่จะดำเนินชีวิตต่อไปเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะ แนะนำเนาะเพื่อนๆน้องๆใหม่ๆผมไม่ได้เก่งอะไรเลยนะแล้วต้องออกตัวก่อนไม่ดราม่ากันเนาะผมไม่ได้เก่งอะไรแต่ว่า เราจะบอก ได้เท่าที่เรารู้แล้วก็มีประโยชน์จริงๆนะครับ บอกว่ามันมีประโยชน์เลยล่ะเพราะว่าเวลาเราเล่นกีตาร์ในแต่ละครั้งแน่นอนครับคุณจะต้องนึกถึงคีย์ที่คุณเล่นถูกไหมแล้วคุณจะต้องเล่นคีย์นั้นๆอย่างสมมติเพลงอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเล่นคีย์ E C D F G อะไรก็ว่าไปแน่นอนครับโน้ตในสเกลคุณต้องรู้ในการโซโล่หรือในการเล่นคอร์ดก็แล้วแต่นะครับนำไปใช้ได้นะครับในการเล่นคอร์ดเนี่ย คุณสามารถที่จะเนรมิตคอร์ดอะไรก็ได้โดยการใส่โน้ตนะครับในสเกลนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับจับคอร์ดแปลกๆก็ได้สมมติเนี่ยผมอันนี้ดูเลย อย่างสมมติ A minor อย่างเงี้ยง่ายๆเลยนะอยู่ในคีย์ C นะครับ A minor ปกติเขาจะจับกันแบบนี้ใช่ไหมแต่ผมจับแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ มันได้ sound ที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของเราเนี่ยนะครับโดยการนำโน้ตที่อยู่ในสเกลของ C นะครับมาจับให้เป็นรูปแบบคอร์ดนะครับโดยใช้โน้ตอื่นๆนะครับที่เราต้องการนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะที่เราต้องการนะครับหรือว่าดูในตารางคอร์ดก็ได้ใน Google มีเพียบเลยนะครับเห็นไหมนะ บางคน D minor D minor จริงๆจับอย่างนี้ใช่ไหม หรือ D minor 7 นะครับผมก็จับแบบนี้ หรือบางครั้งก็แบบนี้ก็ได้ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มันก็ทำให้สามารถสร้างเอกลักษณ์ของตัวคุณได้แล้วเนี่ยเห็นไหมครับนี่แหละนี่คือจุดเริ่มต้นว่า ทำไมการจำโน้ตบนคอกีตาร์จึงสำคัญมากๆนี่แหละครับนี่คือสิ่งที่สำคัญเลยนะมันเอาไว้ในการสร้างคอร์ดสร้างงานโซโล่หรืออะไรก็แล้วแต่สร้าง picking อะไรพวกนี้นะครับอย่างพวกพี่แนปเรโทรสเปกอะไรพวกนี้ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเขาสามารถจะประดิษฐ์โดยการไม่ต้องจับคอร์ดเต็มเห็นไหมครับ เห็นไหมถ้าจับคอร์ดเต็มมันก็เป็นแบบนี้เห็นไหมไม่ได้สร้างเอกลักษณ์หรือไม่ได้สร้างสำเนียงให้กับบทเพลงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเห็นไหมเขาก็จับแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมไม่ได้จับเป็นรูปแบบนี้เลยจับเป็นรูปแบบแบบนี้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสำคัญมากมากมากเลยแหละนะครับสำคัญเลยแหละไม่ใช่สำคัญมากๆสำคัญเลยแหละครับนะถ้าคุณไม่รู้โน้ตเนี่ยมัน เวลาการคิดงานเนี่ยบางทีผมอยู่ในห้องอัดนะครับมันไปต่อยากนะครับบางทีการคิดงานคิดคอร์ดเนี่ยนะครับคอร์ดแค่บางคอร์ดเปลี่ยนโน้ตแค่บางโน้ตเนี่ยนะครับมันก็สร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวบทเพลงหรือตัวชิ้นงานของคุณได้แล้วเห็นไหมครับนะครับว่าผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับนะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ได้เลยนะครับประโยชน์ของการจำตัวโน้ตบนกีตาร์มันส่งผลให้คุณเนี่ยเล่นกีตาร์ได้แบบมืออาชีพเลยนะครับส่งผลเลยนะครับเรื่องคอร์ดไปแล้วเรื่องการโซโล่นะครับแน่นอน มันทำให้คุณรู้หมดเลยอาจจะพูดอ่ะ G minor บ้างอ่ะ เห็นไหมครับ คุณจะสามารถเล่นอะไรก็ได้เห็นไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยคุณจำได้แล้วคุณก็ไล่มันบ่อยทุกวันเห็นไหมครับนี่แหละครับนี่คือ ประโยชน์ของมันเลยนะครับอ่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปเลยนะครับผมว่ามีประโยชน์จริงๆคลิปนี้เอาจริงมือกีตาร์นะครับทุกคนต้องผ่านจุดนี้นะครับเชื่อผมนะฮะถ้าผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยหรือถ้าคุณรู้หมดรู้จริงๆเนี่ยนะครับคุณจะสามารถสร้างอะไรก็ได้เนรมิตงานของคุณก็ได้หมดนะครับนะเอาไปใส่จังหวะเอาไปใส่โน้ตอะไรของคุณก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันเริ่มมาจากที่คุณรู้เรื่องเหล่านี้ก่อนนะครับจัดไปครับขอบคุณแอดมินทุกกลุ่มด้วยแล้วกันนะครับผม